โอเคครับผมก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่อง พี่หรั่งพระนครอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเทคนิคการฟาร์ม ฟาร์ม สองพันยี่สิบ เนาะแบบที่มันเพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันครับ ครับที่อัปเดตใหม่ล่าสุดมันก็จะมีแบบ จะเรียกว่าฟาร์มไงอะฟาร์มมันแบบรูปแบบเดิมเลย แต่มันจะมีคำว่าเกรียนมานิดนึงนะเกรียนมานิดนึง แต่ก่อนที่เราจะ ไปดูก็คือ เราจะมีเทคนิคมาแนะนำนิดนึง ก็คือสำหรับคนที่อยากได้ตังค์เยอะนะครับ ก็ มันจะมี game pass game pass หนึ่งที่ นี่มันเป็นเบลีก็คือ หนึ่งพัน Robux นะครับ หรือ หนึ่งพัน Robux นั่นเอง ที่มันจะคูณเงินคูณสอง หรือคนที่อยากได้เวลก็ ห้าร้อย Robux คูณสอง อี เอ็กซ์ พี ถ้ารวมกันก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้สองอย่างก็ฟาร์มถือว่า สบายขึ้นเลย ระดับเวลอย่างนี้นะครับ ถ้าฟาร์มปกตินะ หนึ่งชั่วโมงมันจะได้ประมาณ ถ้ามีคนช่วยฟาร์มก็จะประมาณ สามร้อย หนึ่ง หนึ่งถึงสามร้อยเวล จะได้ จะได้แบบเร็วมากถ้ามีคนช่วยฟาร์มนะ แต่ถ้าไม่มีคนช่วยฟาร์มก็จะได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ สำหรับ การที่เราจะแบบจะหาตังค์ได้เยอะนะครับ ก็อย่างแรกมาที่เกาะลอยฟ้า อย่างที่สองมาที่ quest นี้เลย quest ไอตัวผู้หญิงเนี่ยครับ อย่างที่สามก็คือ ควักดาบออกมา อย่างที่สี่ฟันแม่ง มันจะเป็นบอสตัวนี้นะครับ บอสที่แบบที่ทุกคน มันจะมีหลายคลิปหลายที่ทุกคนว่ามันหาตังค์ได้เยอะที่สุดก็คือเกาะลอยฟ้า ก็คือมันสำหรับพี่พี่ว่าตีง่ายไหมมันตีง่ายนะเนี่ย แต่สำหรับคนเวลน้อยพี่ไม่รู้สำหรับคนเวลน้อยก็จะเป็นฝั่งนู้นนะ นี่สำหรับคนเวลน้อยก็จะมาเป็นฝั่งนี้ เวลที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบนะครับ มันก็จะฟาร์มฟาร์มเร็วมากอะ่ะ อันนี้คือคือมันจะดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันแบบมันไม่มีแบบ ฮาคิหลบหลีกเหมือนตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นมันจะแบบมันหลบหลีกได้ มันมีฮาคิ เนี่ยเราก็กดฟาร์มกดได้เลยครับเนี่ยฟาร์มปุ๊บมันก็เกิดปั๊บเลย แล้วก็มานั่งตีไงนั่งปุ๊บถ้ามีดาบแฉกมันก็จะดีหน่อยนะครับ หรือดาบอื่นก็ได้ ดาบพวกจำเป็นพวกดาบอื่นอะดาบอะไรก็ได้ นะครับ หรือว่าจะแบบ จะให้ดีหน่อยก็ผลปีศาจแรงๆสักผลหนึ่งอัพ ค่า mastery ก็แบบ อัพผลปีศาจหรืออัพมีดก็ได้ ถ้าสำหรับคนอยากฟาร์มตังนะ เนี่ยเดี๋ยวสำหรับผลปีศาจอาผลใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น snow เนาะ ก็ skill เดียวพอจบ อ่ะผมให้ดูใหม่นะ skill เดียวพอเลย skill แรก Z นะ รอบอสเกิดมาแป๊บนึง นี่ครับโป๊ะแล้วก็ยืนนี่ครับผมปล่อยนะอันนี้คือผมปล่อยเลย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ มีฮาอยากมีฮาคิฮาคิสังเกตอย่างนี้ก็ตัวนี้ครับมาที่ตรงนี้แล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเบลีนี่เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหนึ่งล้านห้าแสนเบลีนะครับ สำหรับ คนที่แบบ กินเกียนอะกินเกียนหน่อยกินเกียนหน่อย มันจะมีอัปเดต อัปเดตตอนนี้มันอัปเดตมาแล้วครับ ก็คือจะเป็นการลง dungeon นะครับ ลง dungeon ประมาณหกคน ก็คือสำหรับคนเวลน้อยๆนะ ผมจะอธิบายให้ฟัง สำหรับคนที่เวลแบบ เวลน้อยไง เวลน้อยเราก็สามารถแบบเราเราเข้าไปร่วมแจมกับเขา แต่เราก็จะแบบเราแอบๆหน่อยอย่างเงี้ย มันก็สามารถแบบพอจบเกมมันก็จะได้แบบเนี้ย ได้กิฟต์มาห้าอันเพื่อเอาไปสุ่ม สุ่มผลปีศาจได้ที่เกาะเริ่มต้น แล้วก็ได้ตังค์มานิดนึง แต่ได้ตังค์เยอะอยู่ ถ้าช่วยเขาตี ถ้าสมมุติเรามีผลปีศาจเราเวลสักประมาณหกร้อยเงี้ย เรามีผลปีศาจ ผลปีศาจพวก น้ำแข็งก็ได้ หรือสายฟ้าก็ได้ เราไปช่วยเขาตีเราก็ได้ตังค์ เพราะว่าใน dungeon นั้นมัน มันหาตังค์ได้เยอะมากครับ เยอะ เยอะมากๆอ่ะ แต่สำหรับคนที่แบบ เฮ้ย กูจะลง dungeon กับใครวะ ไม่ ไม่มีใครให้ลง dungeon เลยเงี้ย มาลง dungeon กับพี่ได้ พี่ stream ประมาณหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่ม ประมาณหกโมง หนึ่งทุ่ม ยาวเลยครับ อันนี้คือยาวไปประมาณสี่ทุ่ม ถ้าเป็นวัน จันทร์ จันทร์ถึงศุกร์ ก็จะเป็น หกโมงถึงทุ่มหนึ่งตามปกติเลย แต่จะประมาณหยุด stream ประมาณสามทุ่ม คือพี่จะประมาณสามชั่วโมงเพื่อให้บอสเกิดนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูทุกๆท่านด้วยนะครับ อย่าลืมดู stream พี่หลังด้วยนะครับ ตอนประมาณเวลาหกโมงถึงทุ่ม